สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่ใน map Raise Animals กันนะครับ ก็เป็นแบบที่เห็นคนเล่นผ่านๆเขาเรียกไงอ่ะในเฟซมัน มีกลุ่มที่แบบประกาศรับสัตว์อ่ะสัตว์ขี่อ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจดี น่าเล่นดีก็เลยอ่ะลองเล่นดูแล้วกัน คือ มันน่าจะสะสมสัตว์ขี่ได้นะ เพราะเขาประกาศแบบรับสัตว์ขี่มาเก็บสะสมอ่ะก็เลยคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เปิดเซิร์ฟของตัวเองฟรีด้วย ก็ จะได้วิ่งเล่นแบบชิวๆหน่อย เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นอย่างนี้หรือมันยังไม่โหลดวะ เฮ้ยมีคนด้วยเหรอ เดี๋ยวนี่มันเซิร์ฟส่วนตัวไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ เป็นอะไรอ่ะ เป็น skill เหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เล่นตามที่เขาบอกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ มันตั้งค่าเปิดเสียงปิดเสียงได้ปะ เฮ้ยนี่กูเปิดเสียงหรือปิดเสียงวะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะหูฟังก็เปิดเสียงสุดอยู่นี่หว่า เดี๋ยวนะ มีเสียงดนตรีปะอ่ะปิดเสียงดนตรีไว้แล้วกัน โอเคก่อนอื่นก็อาหารใช่ปะ อ่ะกดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อะไรอ่ะ ให้เราซื้ออาหารเหรอ เรามีตังค์เท่าไหร่ดูยังไงวะ อุ้ยมี50,000กว่าเลยเออ โอ้มาเป็น stack อีกแล้วอะดิใช่ไหม งั้นเราซื้อแพงสุดเลยได้ไหม อันนี้เหรอ อันนี้เหรอแพงสุดที่เรานี่ได้ อันนี้ไง30อ่ะ50อ่ะ แล้วซื้อเสร็จไงต่อ นี่ไงได้สัตว์ขี่เหรอ เอาว่าคุณผู้ชมครับ จะได้สัตว์ขี่แล้ว จะได้ขี่แล้ว อ๋อไปที่ฟาร์มได้ แล้วก็กด E เพื่อจับเหรอ ทำไงอ่ะ อันนี้คือเราได้มาแล้วเหรอ หรือยังไง กูต้องทำไงเนี่ย อ๋อนี่ไง แล้วก็ยังไงอะเล่นกับน้องเขาเหรอ อะไรวะ อ๋อต้องไปเล่นกับน้องเขาเหรอหรือไง โอ้ เอาว่ะ เชื่อเหมือนเกมเด็กที่เล่นในมือถือเลย <laughs> ไอเกมอะไรนะที่มันให้สแกน โมเดลสัตว์อ่ะ แล้วเอาไปวิ่งอย่างเงี้ย <laughs> ใช่เลย แล้วไงอ่ะทีนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะกด E โอ้ โดดเปลี่ยนตัวเรื่อยๆเหรอ เอาดิ มาผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนๆ มาแล้วเพื่อนๆ โอ้โหกูโดดแบบ เอาดิ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง ช่ำพอไหม โอ้โหกระโดดแบบ อ๋อต้องเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัวก่อนที่เกรดมันจะเต็มเหรอ โอเคได้อยู่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอสักตัว เฮ้ยงูงู งู แอะไอ้เฮ้ยอ่ะแก้มือแก้มือ ต้องทำไงอ่ะต้องกระโดดโดดไปเรื่อยๆเหรอต้องไปหา หรือว่าต้องอ๋อต้องอยู่จนหัวใจเต็มเหรอ ใช่ป่ะ ถ้ายังไม่เอาได้ปะเอ้ยครูขอตัวที่มันดีกว่านี้ขอตัวที่มันดีกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูเขาต้องอยู่จนหัวใจเต็มใช่ปะ เดี๋ยวต้องให้ เอ้ยไม่ต้องให้ต้องขอตัวที่มันดูดีกว่านี้นะ เดี๋ยวขอติดปังหน่อยขอติดปังหน่อยพี่เอ้ยเชี่ยแม่งคอมโบหลุด แล้วดูวิ่งกันดิวิ่งกันวุ่นเลย ตามใกล้ไม่ทันเลยเหี้ย เดี๋ยว น้องม้า ขอพี่ขึ้นขี่หน่อย ยังเดี๋ยวหาตัวดีๆก่อน หาตัวดีๆก่อนคุณผู้ชมเราจะยังไม่สเตย์5คอม6คอมว่ะเอาดิ7คอมว่ะ ต่อเนื่องไป8คอม โอ้ไก่แม่งวิ่งเร็วมากเลยว่ะ เฮ้ยงู เอาดิเฮ้ยเสือนี่แหละกูจะสเตย์อยู่ที่เสือนี่แหละอะกูจะสเตย์ให้เต็มหลอดเลย เอาเสือนี่แหละแต่เสือเดี๋ยวนะ ได้ใช่ไหม คือต้องสเตย์ให้เต็มใช่ไหม อุ้ยไอ้เข้ว่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมงูมันมี buff ด้วย งูมันมี buff ด้วยนะ สเตย์ให้เต็มไปเลยเต็มปะ แหมพอใกล้จะเต็มแล้วอืดเหลือเกินนะพี่ได้ปะ yes อ้าวแล้วทำไมนิ่งไปอย่างนั้นนะ มาแล้วจ้าน้องเสือสวัสดี อ้าว ลงไปดี ไม่เอาไม่เอาน้องเสือจะให้กินพืชกินผักได้ไงนี่อะไรเนี่ย นี่มันต้องน่องไก่ สวย อันนี้คือ ต้องทำไงต่อ <laughs> ต้องทำไงต่อวะดู quest เหรอ อันนี้กินได้เหรอ กินได้กินได้กินได้ น้องวัว น้องวัวเอ้ยเดี๋ยวนะน้องวัวอะไรอะ หลอดข้างบนคือหลอดอะไรหลอดเลือดเหรอ โอ้ ทำไมเลือดหาย ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ แล้วเราต้องทำไงต่อคุณผู้ชมครับ โอเค คือยิ่งไปไกล คือยิ่งไปไกลยิ่งมีตัวแปลกๆอะไรงี้ปะ เอ้า โดนม้าลายสอยดากโอ้โห โคตรเหี้ยเลย เราจะต่อคอมโบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ตัวที่ดี ดีก็เหี้ยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ มา น้องยี มาพี่ต่อคอมโบก่อนน้องยี ไปไหนหมดอ่ะ ฮัลโหล โอ้โหไม่ทันแล้วคอมโบมันหลุดไปแล้วน้อง เอาดิ เอาดิ อ่ะ อ๋อยิ่งเรากระโดดแบบอันนี้ได้เราก็ยิ่งได้ตังค์เว้ย ยิ่งเราแบบ เอาดิ ทัน สวย น้องงู สวยสวดยอด ไม่เอาไม่เอาน้องงูยังไม่จับยังไม่จับ ไม่เอาไม่เอา ไก่ต่อคอมโบไป ต่อคอมโบไปเรื่อยๆครับต่อคอมโบไปเรื่อยน้องงูน้องงู อ๋อน้องเสือน้องเสือทันปะ ทันโอเค น้องงูโหน้องงูนี่ speed สุดๆอะ ไม่เอาไม่เอากูยังไม่อยากได้งูไปนะ มันไม่มีตัวอะไรเลยอะแล้วงูแม่ง แบบโหลดเร็วมากโหลดเร็วมากจับเร็วมาก น้องกระทิง หรือว่าเราต้อง ถ้าเราอยากได้สัตว์ที่อยู่ไกลๆเราต้องจับไปเรื่อยๆวะเฮ้ยใครก็ได้มารับกูที ดีดี ไม้ต่อคอมโบหน่อยไม้ต่อคอมโบหน่อยเร็ว โอเคสวย มาให้ต่อคอมโบ น้องยีน้องยีถึงปะถึงโดต่อน้องม้า นี่ น้องลายน้องเทศ น้องวัวน้องวัว โอเคต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ถึงไม่ถึง น้องลายน้องลายเอ้ยได้อยู่ เอาดิ สวย12แล้วครับ12แล้ว อุ้ยมันตามไม่ทันอ่ะ เฮ้ยมีใครมาให้กูต่อคอมโบหน่อยน้องเสือน้องเสือรอก่อนน้องเสือ อีกรอบอีกรอบมา มารับกูที อย่างนั้นอย่างนั้นทำไมบางครั้งเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะตัวนี้เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้ก่อน ขอตัวนี้ก่อน โอ้ยพอโผล่ก็โผล่มา 2-3 ตัวเลยนะเนี่ยนะ ขอตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อให้ไกลกว่านี้ผมขอตัวนี้ก่อนแล้วกัน อยากได้ว่ะแม่งเท่อะ ดูเท่ดี อย่าให้กูชนอย่าให้กูชนเราไปเราไป โอ้โหแล้วโหลดอย่างนานมาเป็นตัวแรหรือเปล่าเนี่ย โหลดนานมากเลย โอเคเราก็ยื้อไป ยื้อไปครับอย่าชนอะไรนะอย่าชนอะไรนะ ไม่เอานะที่แบบอยู่ๆก็สะดุดก้อนหินดินทรายแล้วตายนี่ไม่เอานะ โกรธเลยนะ โอเคจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วแล้วไอตอนเกือบเต็มที่มันจะช้าเป็นพิเศษเลย มันจะช้าเป็นพิเศษเลยไอตอนที่ ใกล้จะเต็มอ่ะเฮ้ยหลบหน่อยเสือ เสือหลบหน่อยเดี๋ยวสะดุดกันเองเลือดหายอีก เลือดหายไปว่าถ้าตายไปเลยนี่แย่เลยนะเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบไอ้เชี่ยกูโดนละโดนละโอ้ยเชี่ยมันยังรอดว่ะ หลบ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วสิงโตกู เฮ้ยข้างหน้าตัวอะไรจระเข้จระเข้ แต่ได้สิงแล้วได้พี่สิงแล้วได้พี่สิงแล้ว ได้มาแล้ว อันนี้คือเราได้มาแล้วใช่ปะ จระเข้เอาจระเข้ด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย อย่าเลยดูสภาพแล้วไม่น่าจะ ไปไหนได้ไกลเอ้ยแต่ว่าเราจับไปขายได้อะเนาะ อ่ะได้เวลาต่อคอมโบแล้วเราได้ตัวที่ต้องการมาแล้ว มา ทันปะทันปะ อ่ะลองดู โอเคดีนะแม่งมันเลี้ยวพอดี ทันปะทันปะ สวยทันพอดี ช้าง มีใครมาแซงกูหน่อยดิ เร็วๆคอมโบจะหลุดคอมโบจะหลุดเร็วๆเร็วๆสวย สวยงามมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม ต่อคอมโบให้หน่อย13แล้ว13แล้วมาต่อคอมโบหน่อยเร็ว เร็ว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 เฮ้ยไอตัวนี้จะหายแล้ววะไม่ได้ไม่ได้ จบคอมโบกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวหาตัว ดีๆเดี๋ยวรอจับตัวดีๆเลย แซงเลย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 น้องๆน้องๆแซงเลยอย่างนั้น ไปไป กระโดดอย่างนี้เลยกระโดดอย่างนี้เลย อ๋อขี่ไก่ขี่ไก่ ขี่ไก่ไม่ฟอคนละอย่าง ตัวนี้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 ได้ตัวนี้ได้ สวยงามไป น้องเสือน้องเสือ รับพี่หน่อยน้องไก่น้องไก่สวยงามต่อเลยต่อ combo ต่อ combo ไป ต่อไปอีกกล้าแล้วกล้าแล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนั้นตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ สวยงามไปอีกไปอีก พี่เสือพี่เสือรอรับด้วยอย่างนั้น ไก่ไม่ได้ไก่แม่งแว้นจัดเลยงูงู งู งูได้อยู่ งูได้อยู่เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งอย่า ได้อยู่เว้ย เอาดิ ได้อยู่ เอาดิ17ว่ะคอมโบ17 18ยีราฟยีราฟ19น้องยี กระทิงกระทิง20ต่อคอมโบไป โอ้ทำไมยีตัวนี้เร็วมากเลยแต่ก็ดีเหมือนกันเฮ้ยเร็ว21เร็วมีใครมาต่อหน่อย เฮ้ยไม่ถึงตัวนั้นไม่ถึง โอ้โหกว่าจะมาต้องให้โทรตามอ่ะ น้องเทศสวยงาม โอเคไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮียแล้ว เฮียแล้ว1,700เอาพี่สิงห์กลับไปบ้านก่อน นะมาได้มาแล้ว นี่พี่สิงห์ อาหารด้วยพี่ งำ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 ไปเลย อย่างนั้นอย่างนั้น น้องเสือ นี่ แล้วเราต้องทำยังไง <laughs> ต้องทำยังไงต่อ เราต้องรอให้เขาฟื้นเต็มหลอดก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ อุ้ยนี่มันเป็นตัวนี่เลยนี่ว่าชื่อเป็นสีรุ้งเลย อุ้ย โอ้ ชื่อเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ ของดีของดี อายุ1 ปี เราเต็มแล้วเต็มแล้วป่ะเต็ม2 ปีแล้วไงต่อ แล้วถ้าเราจะอัปเกรดเขาอะไรเงี้ยเราอัปเกรดได้ปะ เนี่ยเขาเป็นสีรุ้งเลยนะ เขาเป็นสีรุ้งเลย แล้วเราต้องทำอะไรกับเขาบ้างอ่ะคุณผู้ชมครับ นอกจากให้อาหาร เราต้องทำอะไรบ้างอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาตัวที่ได้มาก่อนแล้วกัน มันใส่ได้กี่ตัววะเนี่ย แล้วก็จระเข้ เอางู เอาแล้วจระเข้กูอะ เอา แล้วไอ้เข้อะ เอา ไอ้เข้อยู่ไหนวะเนี่ย เอาไม่มีไอ้เข้ อะไรวะเนี่ยไอ้เข้ไม่ได้มา แล้วไอ้เข้จับแล้วอ่ะแล้วทำไงทีนี้ไอ้เข้ไม่ได้มาช่องมันเต็มแล้วมั้ง แล้วเราเอาอยู่ในนี้ปะนี่ไง ไอ้เข้มา อันนี้เป็นช้าง แล้วมันจะใส่ได้กี่ตัววะเนี่ยในคอกอ่ะ ไก่ เดี๋ยวนะแล้วเราจะป้อนอาหารสัตว์ยังไงนะ ที่มันแบบเห็นสัตว์อ๋อนี่ไง โอ้โห25 ล้านเหรอ auto ให้อาหารสัตว์25 ล้านว่ะ แล้วสัตว์มีโอกาสตายปะ อ๋อตัวนี้ speed เท่าไหร่นะสิงโต อ๋อเฮ้ยมันมี ไอ้นี่อีกเหรอ เขาดู speed ตรงไหนนะ speed เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ กูป้อนเองเลยอ่ะ โห โอ้ย โอ้ยอาหารหมดเลยอะแล้วถ้าอาหารหมดนี่คือมันตายอะไรอย่างงี้เหรอ ใช่ป่ะอาหารหมดก็เอ้ยปินได้ป่ะรอบหนึ่งโอเค ต้องซื้ออาหารเยอะๆอะ ได้ตังค์ว่ะพอดีเลย กูจะไปต้องซื้ออาหารแบบ เน้นๆ เหมา อ่ะมีอะไรก็เหมาหมดอ่ะ ตังมีไม่เป็นไร อ่ะเหมามาก่อนครับที่เหลือค่อยว่ากันเดี๋ยวต้องให้ได้25 ล้านแล้วก็ เรียกไงอ่ะไอ ซื้อ auto อ่ะ auto ให้อาหารเนาะ นี่คือมีสัตว์ที่เราซื้อได้บ้างหรือยังอ่ะ อันนี้คือตัวละ 14,000 เลยนะ จระเข้อุ้ยจระเข้นี่ legendary เลยอ่ะ โอเคแล้ว ถ้าเราจะขาย เราก็ต้องจับมาใช่ปะเราก็จับมาไว้ในตัวเราแล้วก็เราขาย ขอดูแป๊บนะ อ่ะป้อน ไป เอา โอ้โหอาหารไม่พอ อ๋อใส่ได้15ตัว โอเค อ่ะทันด้ามาแล้ว มึงก่อนเลยตัวแรกมาเสร็จกู เอาให้เต็มหลอดไปเลยไม่ต้องห่วงคอมโบแล้วตอนนี้คือ จับให้ได้ก่อนจะได้เอาไปขายด้วย เฮ้ยโอ้โหเพนกวินมันยังวิ่งเร็วกว่ากวางอีกเหรอ เฮ้ยตัวอะไรขาวๆ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอะขาวๆหมีเหรอ อุ้ยต้องเอาไว้ได้นะตัวนี้ดูแล้วน่าจะเป็นตัวแรน่าดู อุ้ยเมื่อกี้ชนน้ำแข็งเหรอดีนะแม่งตัวไม่แตก เฮ้ยหมีน่าจะเป็นตัวแร ต้องเอาไว้ได้อย่าสะดุดอะไรก็ตามแต่นะ โอ้จับยากอย่างนี้ใช่เลยอ่ะต้องเป็นตัวแรแน่ๆต่อไปเพนกวินนะตัวไหนอยู่ใกล้ตัวนั้นอ่ะจะไบซันก่อนหรือเพนกวินก่อนก็ค่อยว่ากันเอาตัวนี้ให้ได้ก่อน เฮ้ยข้างหน้าก็มีหมีเหมือนกันนี่ว่า เฮ้ยโอ้แต่มันขึ้นยากมากเลยนะพอจะเต็มเนี่ย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวกูสะดุดอะไรอีกเดี๋ยวขาเสียอีก เร็วๆเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะแมวน้ำ เฮ้ยแมวน้ำอยู่ข้างหน้าพอดีเดี๋ยวได้จับต่อเลยเร็วๆเร็วๆรีบรีบเต็มรีบเต็มรีบเต็มเร็ว รีบเต็มเร็วมันอยู่ข้างหน้าพอดีเดี๋ยวจะได้จับต่อเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โหไม่ทันแล้วอ่ะไม่โอ้โหไม่ทัน แล้วคุณผู้ชม อุ้ยนี่ไงเผลอชนไปเมื่อกี้ เออพอดีพอดีพอดีเป๊ะ อ่ะเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งตัวเอาละทีนี้ก็ต้องต่อคอมโบละ เฮ้ยไอ้งู ไอ้เข้ กลับไปดูก่อน นะ ดูสิ กวาง แล้วก็ เฮ้ย ในหมีอ่ะอ๋อนี่หมีระดับอะไรอ่ะ หมี ต้องระดับดีๆแน่เลย ฮะธรรมดาเหรอ อ๋อ legendary สวยอยู่ ปัญหาก็คือเราจะเอาอาหารที่ไหนให้สัตว์วะเนี่ย พอมีสัตว์เยอะแล้วไม่มีอาหารจะป้อนนะดิ เราอาจจะต้องขายบ้างแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็เลี้ยงเฉพาะตัวที่ได้อาหารมาก่อนอะสะสมอาหารก่อน ก็ค่อย เลี้ยงกันอีกที อ่ะ โอ้โหตังล้วนๆตังล้วนๆเฮีย หมดดัก หมด ถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาเลี้ยงก่อนแล้วค่อยขายได้ไหม ไม่มีตัวอะไรให้ซื้อเลยรอบนี้ ไม่มีเลย โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ แล้วอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นเอฟเฟกต์กระโดดเหรอ เป็นเอฟเฟกต์ในระหว่างกระโดดโอ้โหมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วย ตัวไหนที่ มีท่าทาง จะอดตายบ้างไหม ตัวไหนที่มีแนวโน้มจะอดตาย งูนี่แหละตัวแรก เราอาจจะต้องเอามาไปขายก่อนนะ งูมันให้อะไรอ่ะงูไม่ให้อะไรเลยเหรอ เฮ้ยงูไม่ให้อะไรเลยว่ะนกกระจอกเทศก็ไม่ให้อะไรเลย เสือได้อยู่ อันนี้ได้อ่ะดูทีละตัวช้าง ช้างไม่ให้อะไรเลยเดี๋ยวใกล้หมด เราค่อยนี่ จระเข้ได้เนื้อ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ตัวไหนไม่ได้เราค่อยเอาออกเนาะ ตัวไหนไม่ได้เอาออก เสือได้นกกระจอกเทศไม่ได้ งูไม่ได้ สิงโตได้ ยีราฟได้ อุ้ยยีราฟได้10 อันเลยอะกวางไม่ได้ เฮ้ยหมีได้ เราเอาแค่ตัวที่ได้ก่อนแล้วกันเนาะ ไอตัวนี้ได้อะเอาไว้ วางไม่ได้ วางเก็บมาเลย ยีราฟยีราฟได้ งูไม่ได้นกกระจอกเทศไม่ได้ แค่นี้ปะ ม้าลายได้เนาะ นก ได้ จระเข้ได้โอเค ช้างไม่ได้ช้างเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนแล้วกันมันระดับอีพิกอะที่เหลือไปขายก่อน โอเคมัน โอ้ยได้1,000 กว่า แล้วเราจะทำยังไงให้มันกลายพันธุ์วะคุณผู้ชมครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้กันหน่อยได้3 อันใช่ปะ โอ้ยได้ฉลามฉลามขอหลามขอหลาม ได้ปู โอ้โหนึกว่าจะได้หลาม หมาก็กำลังจะหายเฮ้ยทันด้าเพนกวินยังไม่ได้เลยนี่ว่าเฮ้ยไอ้กวิน เฮ้ยแมวน้ำแมวน้ำ เฮ้ยขึ้นเร็วอยู่ขึ้นเร็วอุ้ยมันเพิ่ม speed เรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ยเพิ่ม speed 10% 10% เลยนาน10 เดือน ได้มาแล้วได้มาแล้ว เออ กวินกวินโอ้ย อุ้ยกวินกวินนอนสไลด์เลยมึงเอ้ยแล้วโคตรเร็ว เชี่ยเร็วมากเร็วมากเอ้ยโอ้โหยังขาดไอ้ตัวนี้อีกตัวนึงอ่ะ อุ้ยแต่กวินกวินโคตรเร็วเลยเฮ้ยถ้าจะทำแต้มนี่เอากวินเอาทำไมไม่นอนแล้วอ่ะ เฮ้ยขอแล้วทำไมกูนั่งหัวโยกอย่างนั้น เดี๋ยวนะทำไมตัวละครกูมานั่งหัวโยกอย่างนั้นนะมันดูฟินจังเลยเนาะ มีตัวอะไรให้ต่อยอดธุรกิจบ้างไหม ขอต่อยอดธุรกิจหน่อยเร็วๆ เอากูชนอะไรอ่ะกูยังไม่ได้ชนอะไรเลยไม่ใช่เหรอ อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็ part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็ได้แค่นี้อะเนาะ อ่ะ โอ้โห ปูนี่มันไม่ให้อะไรอะดิ เดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกัน ก็ part นี้น่าจะได้แค่นี้คุณผู้ชม คือ ตอนนี้เราอาหารอะไรก็ยังไม่พอเนาะแล้วก็ ปลดล็อก map ก็โอ้โหยังอีกหลาย map เลยอะ ยังขาดตัวสีรุ้ง 1% น่ะ อ๋อตัวมีเขาเยอะเมื่อกี้พลาดนี่หว่าถ้างั้นน่ะ ถ้างั้นเราพลาดแล้ว เมื่อกี้เราจะได้พอดีเลยอะ โอเคที่เหลือได้ครบแล้วเนาะ ที่เหลือได้ครบแล้วแล้วก็ แมปป่ายังขาดกอริลล่า 2% แล้วก็ แบบนี้ได้ครบแล้ว แบบต่อไปใช้เท่าไหร่แบบต่อไปใช้2 ล้าน คือนี่ไงมีไดโนเสาร์หวังว่านะ หวังว่าจะมีมังกรให้ได้ขี่นะ เนี่ย รอเลยนี่รอเลย35 ล้าน รอเลย เดี๋ยวต้องฟาร์มนอกรอบก่อนก็โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกม Roblox ใน map Raise Animals ใน part นี้ก็ตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมขอนั่งฟาร์มอาหารอะไรไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว ถ้าแบบไปได้ไกลสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะอ่าน part ต่อไปเนาะแต่ว่าตอนนี้คือต้องเก็บอาหารแล้วก็เก็บตังค์ก่อน เพราะว่าอาหารมีน้อยมากเลยอะไม่พอเลี้ยงด้วยซ้ำ โอเคเดี๋ยวเอาลงมาก่อนดิดูว่ามันให้อะไรบ้าง โอเคก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณครับ